นำทางที่ถือกำรัมไดขน้อยหลงยางทางผิดจงเป็นแสงไฟในเวลาที่มืดมัวตอนที่ท่อกับสีวิต ขอให้ขันน้อยเข้มแข็งกว่าวก้าถ้าวันไดเจอปัญหาขอให้ขึ้นนี้กลับบ้านโดยปลอดภัยและอย่าให้ถือค่าขอให้คุ้มครองขันน้อยจากสิงบอดีทูตผีและศัตรูและไผ่ก็ดได้ที่แอ่แฝงมาด้วยคำว่ามุงเฮาอยู่ในโลกที่ไผ่ก็เฮียนจบแต่บบมีความหุ้เพราะบารามีของน้ำสกุลเจ้าที่มันคอยสุกยุกคอยเห็นคนรวยเอาเปรียบคนถูกคอยเห็นความเจ็บจากสายตาคอยเห็นคนมีอำนาจยึดเอาที่ดินของไม่ค่าและแาวนาคอยเห็น ตอของเจ้าที่ริ่งไล่ไ,ลได้โปรดจงหับฟังคำอธิษฐานที่กำลังจะเอ่ยไปขอให้พระพุทธเจ้าจงคุ้มครองคนลาาทุกคนขอให้พระพุทธเจ้าจงคุ้มครองคนลาาทุกคนขอให้พระพุทธเจ้าจงคุ้ม ขอให้พระพุทธพระเจ้าจงคุ้มครองคนลาาทุกคนขอให้พระพุทธพระเจ้าจงคุ้มครองคนลาาทุกคนขอให้พระพุทธพระเจ้าจงคุ้มครองคนลาาทุกคนขอให้พระพุทธพระเจ้าจงคุ้มครองคนลาวทุกคนขอให้พระพุทธพระเจ้าจงคุ้มครองคนลาวทุกคนสังคมเดียวนี้มันยากที่จะเบินออกว่าใครเป็นจ้งใดเขาอาจจะดีกับเจ้าแต่กระ่ได้หมายความว่าเขาจริงใจพอโจรสมัยนี้มันบได ไจีตลดทัวแต่จงระวังอีกโจรที่มันอาจจะมากับคนในครอบครัว คอยหู้ว่าเจ้าเมื่อยกับการเฮ็ดดีแต่บ่เคยได้ดีคอยหู้ว่าเจ้าท้อกับโศกสะตาที่มันเป็นแบบนี้แต่ลองเบิ่งไปอ้อมข้างคนที่ถูกกว่าเจ้าก็ยังมีบางคนบ่มีพอมีแม่บ่มีข้าวกินไปอย่างเบิ่งข้าคือแฮปปี้นี่แม่นของควรจากทึงฟ้าชีวิตทางกายและกะล็ล้มหายใจยู่ใส่ไพเคยเว่าเกิดมาทราบนี่กูบ่เคยได้สิ่งใดจงภูมิใจในสิ่งที่มีและชีวิตเพลินมอบให้ <Yeah. S 1> อย่างหน่อยเจ้าก็มีครอบครัวในเวลาที่เจ้าต้องการไผ่ <Yeah. S 1> ขอให้บ่ม ขอพระเจ้าจงคุ้มครองคนลาวทุกคนขอให้พระพุทธเจ้าจงคุ้มครองคนลาวทุกคนขอให้พระพุทธเจ้าจงคุ้มครองคนลาวทุกคนขอให้พระพุทธเจ้าจงคุ้มครองคนลาวทุกคนเด่อ ่อยบห่หูว่าโชคตามันจะพาคอยยางไปทางใดแต่ตาบใดข่คอยยางในเส้นทางแห่งคำสั่งสอนของพระพุทธพระเจ้าคอยมั่นใจว่าคอยกำลังย่างไปในทางที่ถึกขอให้พระพุทธพระเจ้าคุ้มครองทุกคนแบง